สวัสดีครับมาดูหน้างานอำเภอกระสังนะครับ บ้านนารายใหญ่นะครับ มาดูทีมงานสร้างกันนะครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยาคอนเทมโพรารีหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ก็งบประมาณการสร้างก็อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ว่าเป็นบ้านยกสูงนะครับ บันได ห้า ขั้นนะครับ สูง เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ใช้แผ่นพื้น คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็เทท็อปปิ้งด้วยพื้นคอนกรีตนะครับ นี่ครับ คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ วันนั้นก็มารีวิวก็มีแค่คานนะครับ คานกับเสา เผลอไปอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ นี่ครับผนังโครงหลังคาคืบหน้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กว้าง สิบจุดห้า ลึก สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำเฉลียงหน้าบ้าน หนึ่งห้องครัวนะครับ แต่เจ้าของบ้านไม่ได้เอาห้องครัวในตัวบ้านครับ ต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ ก็เป็นบ้านหน้ากว้างครับ กว้างสามล็อกนะครับ มีเฉลียงหน้าบ้านนะครับบันไดทางขึ้นตรงนี้นะครับ เฉลียงใหญ่เลยนะครับ เหมาะกับ เอ่อออกมาพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเฮ้ยเอากล้องด้วยผมมาดีใจมากเลย
ทีมงานก็จะติดๆนิดหนึ่งนะครับ มาดูการต่อเติมนะครับ ห้องครัวด้านหลังนะครับ ตามมาดีครับ โอ้ ด้านหลังจะเป็น ต่อเติมนะครับ เป็นห้องครัว นี่ครับ นี่เป็นทรง ปั้นหยานะครับ หลังคาสีแพ็กสี เทาเข้มนะครับ เป็นแบบลอนนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ผนังก็เป็น อิฐมวลเบาทั้งหลังเลยนะครับ งานก็จะเนียบๆคานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีทับหลังข้างบนข้างล่างนะครับ ให้นะครับ ทับหลังบนใหญ่มากประมาณ ยี่สิบ เซนเลยนะครับ ด้านล่างก็ประมาณ สิบสอง เซนนะครับ สิบสอง สิบห้า ประมาณนี้ครับ ก็เป็นแปรสีลายนะครับ ส่วนจันทันจะเป็นเหล็ก ตัว ซี นะครับ สีดำ เป็นเหล็กที่หนาที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังคามันเป็นหลังคาซีแพคนะครับ มันหนักนะครับ ขึ้นมาทางเฉลียงนะครับ แล้วก็ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ มีสองเฉลียงนะครับ โถงนะครับ นี่ครับ โถงยาวเลยนะครับ ตามแบบก็เป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องน้ำในตัวห้องนอนนะครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเดดยังจ้าเลย
<laughs> เป็นไงครับ อากาศข้างบน
โอ้ เย็นเจี๊ยบเจ๊
ห้องนอนนะครับ ห้องนอนด้านหลัง กั้นทำเป็นห้องครัวนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีหน้าต่าง เพราะว่าห้องครัวมันอยู่ด้านหลังครับ ห้องนอนฝั่งนี้บ้างนะครับ ห้องนอนใหญ่เลยสี่คูณสี่เลยนะครับเนี่ย โครงหลังคาเป็นเหล็ก เหล็กดำเลยนะครับ เหล็กอย่างหนานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ้าน เออหน้างานอำเภอกระสังนะครับ ตำบลสองชั้น บ้านนารายใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดั้งเลยนะครับ ดั้งใหญ่ของบ้านเลยนะครับ เหล็กประกบเลยนะครับ สองท่อนนะครับ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูหลังคากันบ้างนะครับ หลังคา ซี แพ็ค โมเนียแบบลอนนะครับ นี่ครับ หลังคามาแล้วนะครับ แบบลอนอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าบ้าน ลุงพินอำเภอกระสังนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อมีคนติดตามคลิปบ้านหลังนี้อยู่ครับ ก็ดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ